3 คู่ EFL นะคะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อยมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงฝากติดตามบ้านเขียวบ้านแดงบ้านดำบ้านฟ้านะคะ รับทัศนะเพิ่มเติมปัดขวาแอดบ้านเขียว @AOY1 เข้ามากันได้เลยนะคะค่ำคืนนี้หยิบยกมาฝากพี่ 3 คู่อย่างเช่นเคยนะคะเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันบาร์นลีย์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลินคอล์นซิตี้นะคะ ก่อนเกมคู่นี้นะคะเหมือในมือกันนะคะ ไปดูกันที่ฟอร์ม เจ้าบ้านเลยแล้วกัน ก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงสุดๆเหมือนกันนะคะชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดนะคะ ยิงได้ต่อเนื่องทุกนัดเหมือนกันนะส่วนลินคอล์นซิตี้นะคะ ฟอร์มหลุดนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่า 4 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะคะ ให้ดูในเกมเกมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสเล็กน้อยในเกมเกมนี้ แนวรุกคมกริบนะคะลินคอล์นเกมรับหลวมแบบนี้นะคะ ฟอร์มเยือนก็ยังน่าเป็นห่วงสุดท้ายได้สุดมองว่าเจ้าบ้าน ผ่านได้ในเกมเกมนี้ แนะนำให้ขึ้นดอยไปที่คู่นี้ กันได้เลยนะคะ ไปต่อกันในคู่ที่ 2 เลยแล้วกันนะคะ ที่เมโมเรียลนะคะสเตเดียมนั่นเองนะคะ บริสตอลโรเวอร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลีมัธก่อนเกมเหมือไหนเหมือกันนะคะ ไปดูกันที่ฟอร์มเจ้าบ้านเลยแล้วกันนะคะบริสตอลโรเวอร์ต้องบอกว่าแม้ผลงานในลีกอาจจะย่ำแย่นะ แต่ว่าในบอลถ้วยก็ยัง ทำได้ดีนะคะ มีทีเด็ดจากเกมรุกที่หลากหลายด้วยนะคะ ส่วนพลีมัธช่วงหลังค่อนข้างจะวิกฤตนะ แพ้มา 5 เกมติด ถ้าให้ดูในเกมเกมนี้นะคะ สถิติที่เจอกัน 3 นัดหลังสุดทุกรายการบริสตอลโรเวอร์ยังไม่แพ้เลยฉันวัดใจกันไปที่บริสตอลโรเวอร์แล้วก็แนะนำให้ขึ้นดอยไปที่คู่นี้กันได้เลยนะคะ ไปปิดท้ายที่คู่นี้เลยอาการตี 2เหมือนกันนะคะที่ Eco Power Stadium นะคะดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะคะ เปิดบ้านการเรียนของแบรดฟอร์ดนะคะ ก็ไปดูกันที่ภาพรวมเลยแล้วกันนะคะ ดอนคาสเตอร์ ผลงานระยะหลังยังไม่นิ่งนะคะ แต่ในบอลถ้วยถือว่าทำได้ดีเหมือนกันทำหน้าอยู่ส่วนแบรดฟอร์ดก็ ช่วงหลังฝืดนะ 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะเลย เป็นการเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกมรุกฝืดยิงได้น้อยแนวรับกับเสียประตูทุกนัดแบบนี้นะคะ ต้องน่าเป็นห่วงในเกมเกมนี้นะคะ สถิติที่เจอกันดอนคาสเตอร์ทำได้ดีนะคะ ถ้าให้ดูในเกมเกมนี้ทั้งคู่ ฟอร์มในลีกอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ แต่ในบอลถ้วยดอนคาสเตอร์มั่นใจแล้วก็ข่มอยู่เล็กน้อย สุดท้ายท้ายสุดมองว่าดอนคาสเตอร์โรเวอร์ผ่านได้ ก็แนะนำให้ขึ้นดอยไปที่คู่นี้กันได้เลยนะคะ ก็จบกันไปนะคะ 3 คู่ในค่ำคืนนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืม ปัดขวาแอดวันเขียวนะคะ @AOY1 เข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆมีความสุขและสนุกกับการรับชมและเชียร์ฟุตบอลด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ